Hi, Hi today what food you will give to me? Uh, this one, Samosa and shingala. Samosa and singara. Uh, sweet additional food. Okay, ম ু আওয়া ইস সাই অনিয়ন সিরা ইসাইট পট প্রত ও কিপইকি পশমি ডওয়ান সম সম্যা। And okay. shingara it inside. Oh, shingara inside. Yes. Uh, this one. From once finish, then I give you shingara. Okay. Uh this one how much? Ten taka per piece. Ten taka per piece in Thailand. Allow uh four, four baht. อย่าโฟบ่าโฟฟลายต์กัน Last time ด e สตานฟลายต์กันโอ้โหอ Last time 10ตะก้าดิส time 5ตะก้าเอ้ย Last time 5 taka this time 10ตะก้า What happened you know Deposit f เพิ่ม s price increase yeah increase i s one time เลยเนาะเนี่ยราคาขึ้นก็ประมาณหนึ่งเข้านะคะแต่ก่อนแค่ห้าตะกาตอนนี้ก็คือสิบตะกาก็คือราคาสูงขึ้นโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยโอเคพี่ ชาลีฟเอามาให้เมื่อกี้นะคะก็คือตอนนี้ชิมกะลาชาโมซาสอรี่ซาโมซ่านะคะเดี๋ยวจะมาลองกินกันมาเป็นแป้งกรอบวอีอ์ดี้อซอสซอสมาให้ด้วยนะคะเป็นซอสมะกะทีเอาไว้กินด้วยกันลองกินดูอืมหอม อโอเคนะคกราบกรอบข้างในก็เป็นมันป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 ัน,นเป็นอาหารทานเล่นที่โอเคนะไม่ใช่ทานเล่นแล้วแหละถ้าเรากินขนาดนี้เราว่าอาหารทานอิ่ม